สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ คลิปนี้ขอใช้พื้นที่เข้าสู่ฟุตบอลไทยลีกหนึ่งนัดที่ ยี่สิบสามทับสามสิบ นะครับ ประจำวันที่สองนะครับ สองถึงสี่ นะครับ ที่จะคิกออฟกันในแมตช์ที่ ยี่สิบสาม นะครับ ก็ หกโมงเย็นของวันนี้นะครับ ประจวบนะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของตราดนะครับ ก็สถานการณ์ของทั้งสองทีมนี้ก็ ไม่สู้ดีเท่าไหร่นะครับ เออ อย่างของตราดเนี่ยโอเคอยู่นะครับ ทีมไปเยือนเนี่ยโอเคอยู่ชนะ ชนะ บี จี บี จี พี ยู ไปได้ เก็บสามแต้มไปได้นะครับ สองประตูต่อหนึ่งแบบแหม เป็นไปได้นะครับ สองประตูต่อหนึ่งก็ทำให้ตราดเนี่ยจากอยู่ท้ายตารางโดดขึ้นมาลำดับที่สิบสี่ก็ยังอยู่ในโซนตกชั้นอยู่นะครับเนี่ย ประจวบนะครับ ประจวบเนี่ยอยู่รองรองบวยนะครับ ยังไม่ขึ้นเลยครับ ต้องต้องขึ้นเลยนะครับพี่เตี้ยครับต้องขึ้นแล้วนะครับ ต้องขึ้นแล้วเพราะว่านานแล้วครับพี่เตี้ยทำทำทีมมาพอสมควรละก็ สถิติดีครับอ่าไอดอลของผมนี่สถิติดี แต่ว่ายังอยู่ยังอยู่โซนนี้อยู่ก็ก็คือมาทำมาแก้ไขครับมาแก้ไข ขอให้ขอให้พ้นโซนนี้ไปไวๆนะครับอ่า ก็ประจวบเนี่ยอยู่รองบวยนะครับมียี่สิบแต้มนะครับสถิติห้านัดหลังเนี่ยชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งดีเลยนะฮะดีเลย ส่วนตราดนะครับ อยู่อันดับที่สิบสี่นะครับอยู่เหนือประจวบอยู่หนึ่งแต้มนะครับ สถิติห้านัดหลังนี่ชนะหนึ่งนะครับเพิ่งชนะ บี จี นะแล้วก็เสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สามนะครับมียี่สิบเอ็ดแต้มนะครับผม คู่ที่สองนะครับการท่าเรือต้อนรับการมาเยือนของสุโขทัยนะครับแหมสุโขทัยเกิดดราม่านิดนึงนะครับ เออเมื่อนัดที่เจอนัดที่แล้วที่ชนะราชบุรีเป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับดราม่าทางกรรมการนะครับก็ ก็ว่ากันไปนะครับแอดไม่อยากลงเรื่องอย่างนั้นเท่าไหร่ ก็ การท่าเรือนะครับสถานการณ์ตอนนี้อยู่ลำดับที่สามนะครับสถิติเนี่ยห้านัดหลังนี่ชนะแค่หนึ่งเสมอสี่ออกไปเสมอซะส่วนมากนะครับ มีสี่สิบสองแต้มนะครับอยู่ลำดับที่สามตามหลังแบงคอกยูไนเต็ดอยู่สามแต้ม และตามหลังอยู่บุรีรัมย์อยู่เจ็ดแต้มนะครับอืม ส่วน สุโขทัยอยู่ลำดับที่สิบนะครับมียี่สิบหกคะแนนนะครับเออ ลำดับที่สิบ ยี่สิบหกคะแนน ก็สถิติห้านัดหลังชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สองนะครับตามหลังนครปฐมคะแนนเท่ากันนครปฐมเชียงรายนี่จะเท่ากันเลยนะครับคือคือตามหลังอ่าลำพูนวอริเออร์อยู่สามแต้มนะครับทีมเหล่านี้ ต่อไปนะครับ คู่ที่สามจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับชลบุรีต้อนรับการมาเยือนของเชียงรายยูไนเต็ดนะครับ สำหรับชลบุรีเนี่ยอยู่อันดับที่สิบสามของตารางนะครับ สถิติห้านัดหลังนี่ไม่สู้ดีเท่าไหร่นะแพ้หนึ่งเสมอสองชนะหนึ่งโทษทีนะแพ้สองเสมอสองแพ้ชนะหนึ่งนะครับแหม พูดเร็วไปหน่อยยังจะผิด แข่งยี่สิบสองมียี่สิบสองแต้มนะเฉลี่ยได้ได้แมตช์ละหนึ่งแต้มอย่างเงี้ยก็คือนัดที่แล้วเนี่ย แหมไปแพ้แบงคอกซะยับเยินเลยหกประตูต่อศูนย์ก็เกิด เกิดวาทะนิดนึงนะครับเกิดเขาเรียกว่าอะไรสาวหมัดกันนิดนึงก็ ไม่ควรครับ ไม่ควรครับเราต้องก้าวข้ามได้แล้วอ่ะ ต่อไปนะครับคู่ต่อไป เอ้ย ทีมต่อไปเชียงรายนะครับเชียงราย ที่มาเยือนฉลามชลนี่ไม่ดีไม่ค่อยดีเลยครับ สี่นัดล่าสุดแพ้รวดเลยครับห้านัดนี่เสมอหนึ่งแพ้สี่นะครับมียี่สิบหกคะแนนนะครับ จากยี่สิบสองนัดเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นกับเชียงรายต้องต้องไปดูนะครับต้องไปดูนะครับอืม อยู่ลำดับแปดของตารางนะครับอ่าคู่ต่อไปนะครับ ขอนแก่นต้อนรับการมาเยือนของโปลิศเทโร ขอนแก่นยูไนเต็ดจงอางพยองแหมอยู่ลำดับที่สิบเอ็ดนะครับมียี่สิบสี่คะแนนนะครับ ก็เหนือโซนตกชั้นอยู่สามแต้มนะครับอืมสถิติห้านัดหลังชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองนะครับตามหลังสุโขทัยอยู่สองแต้มนะครับผม เอ่อต่อกรกับทีมไหนเนาะโปลิศเทโรแหมโปลิศเทโรเพิ่งเพิ่งจมไปบ๊วยครับก็คือได้โค้ชคนใหม่มาก็ยังจมอยู่ครับจมอยู่ สถิติห้านัดหลังก็คือแพ้สี่เสมอหนึ่งนะครับมียี่สิบคะแนนนะครับ อยู่ลำดับที่สิบหกของตารางนะครับ ต่อไปนะครับ บี จี พี ยู นะครับที่แมตช์ที่แล้วออกไปแพ้ตราดมาสองประตูต่อหนึ่งต้อนรับการมาเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับแหมนั่นถือว่าบิ๊กแมตช์เลยนะครับ บุรีรัมย์จะไปต่อหรือว่าจะหยุดอยู่ จะหยุดรอก็ก็ บี จี ต้องให้คำตอบนะครับ สถานการณ์ของ บี จี นะครับมีสามสิบเจ็ดแต้มตามหลังการท่าเรืออยู่ห้าคะแนนนะครับสถิติห้านัดหลังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับชนะหนึ่งแพ้สามเสมอหนึ่งนะครับ ส่วนบุรีรัมย์นะครับ สถิติห้านัดเนี่ยชนะรวดนะครับจอร์จินโญ่เข้ามาทำเนี่ยถือว่า ปังๆเลยครับ ก็แมตช์แรกก็ประเดิมสามแต้มแรกได้แล้วอะไรประมาณนี้อืมครับ คู่ต่อไปนะครับ เมืองทองยูไนเต็ดต้อนรับการมาเยือนของอุทัยธานีนะครับ เมืองทองเนี่ยอยู่ลำดับที่หกของตารางนะครับโอ้น่าจะโอเคแล้วแหละสถิติห้านัดหลังสวยสวยมากเลยครับชนะสี่เสมอหนึ่งมีสามสิบเอ็ดคะแนนนะครับ ตามหลังราชบุรีอยู่แค่แต้มเดียวนะครับผมอืมตามหลังไล่เข้าไปละไล่เข้าไปปั๊บปั๊บละ เอออะไรประมาณนี้ส่วน อุทัยธานีเนี่ยอยู่ลำดับที่สิบสองครับเหนือโซนตกชั้นอยู่สองแต้มนะครับ สถิติห้านัดหลังนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเก็บได้สี่แต้มนะหมายถึงว่าเสมอสี่แพ้หนึ่ง มียี่สิบสามคะแนนนะครับอยู่ตามหลังขอนแก่นอยู่หนึ่งคะแนนนะครับอืม คะแนนหนีโซนตกชั้นก็ยังถือว่ายังหนีโซนตกชั้นอยู่นะครับขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับ เอ๊ะทำไมต้องไปดูขอนแก่นล่ะตะกี้ ไม่ใช่สิ อุทัยธานีนะครับตะกี้อุทัยธานีขอขออภัยนะอยู่เหนือขอนแก่นนะก็พูดผิดก็ก็ขออภัยนะครับก็กลับไปกลับมานะครับก็ เอฟ ซี สามารถคอมเมนต์เตือนมาได้นะครับแอดแอดชอบมากเลยเตือนมาโอ้ยผิดนะแอดอะไรประมาณนี้ใส่มาเลเซียผิด <laughs> ก็ ก็แอดไม่อยากจะก๊อปปี้ใครมานะครับก็เลยมาทำ Excel แล้วก็เอาแบบสดๆเลยอะไรประมาณนี้นะครับเป็นคอนเทนต์ที่ที่สดๆอย่างเงี้ยแหละ แอดรู้สึกว่ามันมันมันจะสร้างสรรค์แล้วก็มัน เขาเรียกอะไรมันมัน approve ดีอะไรประมาณนี้ครับผม คู่ต่อไปนะครับราชบุรีนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของ Bangkok True Bangkok นะครับแหม True Bangkok เนี่ยนัดที่แล้วเนี่ยถล่มชลบุรีไปหกประตูต่อศูนย์มาเจอกับราชบุรีนะทีมกำลังร้อนแรงนะครับ ก็สถิตินัดห้านัดหลังของราชบุรีเนี่ยโหสวยงามมากเลยนะครับ แพ้แค่ครั้งเดียวชนะสามเสมอหนึ่งจริงๆนะตั้งแต่ปีใหม่มานี่เพิ่งเพิ่งแพ้นั่นแหละฮะเพิ่งแพ้ไอ้สุโขทัยแบบ แบบคาใจอะไรประมาณนี้ครับ ก็แมตช์นี้ต้อนรับการมาเยือนของ เอ่อ แบงคอกยูไนเต็ดดูว่าจะทำได้ดีหรือไม่อะไรประมาณนี้เนาะ แบงคอกนี่มีสี่สิบห้าคะแนนนะครับตามหลังจ่าฝูงอยู่สี่แต้มสถิติห้านัดหลังชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับอยู่ลำดับที่สองของตาราง ส่วนราชบุรีเจ้าบ้านนะครับอยู่ลำดับที่ห้าของตารางนะครับสามสิบสองแต้มตามหลัง บี จี พี ยู อยู่ห้าแต้มนะครับสถิติห้านัดหลังชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับอ่านี่คือราชบุรี คู่สุดท้ายของ ของแมตช์กลางสัปดาห์แมตช์ midweek กลางสัปดาห์นี้นครปฐมต้อนรับการมาเยือนของ ลำพูนวอริเออร์นะครับอ่านครปฐมก่อนเลยครับนครปฐมเนี่ยอยู่กลางตารางครับอยู่ลำดับที่เก้ามียี่สิบหกคะแนนสถิติก็กลางๆนะครับชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งครับ ก็ตามหลัง เชียงรายแล้วก็ ลำพูนอยู่สามแต้มนะครับโดยเฉพาะตามหลังเชียงรายเนี่ยแค่ลูกได้เสียนะครับตามหลังลำพูนอยู่สามคะแนนนะครับส่วนลำพูนนะครับ ก็อยู่ลำดับที่เจ็ดนะครับสถิติห้านัดหลังถือว่าดีครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับ มีอยู่ยี่สิบเก้าคะแนนนะครับอยู่อันดับที่เจ็ดของตารางนะครับ ตามหลังเมืองทองอยู่แค่สองคะแนนนะครับ ก็อาฮะอาทิตย์นี้ใครจะขึ้นใครจะลงเดี๋ยวรู้เรื่องนะครับตั้งแต่วันนี้ สิบหก สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปอ่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ